วันนี้ผมจะมาทำคลิปสั้นๆให้ลูกค้าดูว่า สังเกตยังไงว่าอันไหนเป็นงานเกรดฟองน้ำอันไหนเป็นงานเกรด XPE นะครับลูกค้าวิธีสังเกตก็ง่ายๆนะครับพี่เข้ามาให้ไกลตรงนี้นะฮะถ้าเป็นตัวเกรดฟองน้ำนะครับลูกค้ากดดู นะกดแล้วมันจะนุ่ม นะฮะมันจะนุ่มมาก นะฮะเห็นไหมฮะกดแล้วมันจะยุบลงไปนะฮะมันจะนุ่มคือสัมผัสรู้เลยว่าเป็นฟองน้ำนะครับแต่ถ้าเป็นงานเกรด XPE ครับคุณลูกค้าเวลาเรากดเนี่ยมันจะแน่นมากนะครับนะฮะเนื้อมันจะแน่นนะฮะเห็นไหมฮะเวลาเรากดเนี่ยนะครับเนื้อจะแน่นมากสังเกตง่ายๆกดลงไปปุ๊บเนื้อมันจะแน่นแต่ถ้าเป็นเกรดฟองน้ำเนี่ยเวลากดแล้วมันจะนุ่มนะฮะ นะครับ มันจะไม่แน่นนะครับลูกค้านะฮะแล้วคราวนี้เนี่ยข้อดีของตัวเกรด XPE นะลูกค้านะครับ นะฮะอันนี้น้ำเปล่านะครับนี่คือข้อดีของเกรด XPE ครับลูกค้า นะฮะกันน้ำครับ นะฮะนี่คือข้อดีของเกรด XPE เห็นไหมฮะ เรากดมันจะไม่มีฟองอากาศจะไม่มีน้ำซึมลงไปนะฮะนี่คือข้อดีของเกรดฟองน้ำเกรด XPE นะครับเห็นไหมฮะ น้ำมันจะไม่ซึมนะครับนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวเกรดฟองน้ำนะครับลูกค้า ถ้าเป็นตัวเกรดฟองน้ำนะครับเทน้ำลงไปเหมือนกันครับนะฮะเห็นไหมฮะ น้ำมันจะเริ่มซึมลงไปนะฮะเวลาเรากด เห็นนะครับน้ำมันซึมลงไปในฟองน้ำนะพอเราใช้งานไปสักพักเนี่ยมันก็จะเริ่มเหม็นอับนะฮะเริ่มส่งกลิ่นเพราะว่ามันไม่กันน้ำนะครับนะฮะ นะครับผมจะลองเอาเข็มนะฮะ จะลองเอาเข็มทิ่มให้ลูกค้าดู นะครับ นี่มันซึมลงไปหมดแล้วเดี๋ยวเทเพิ่มก่อนนะฮะ นะครับเอาเข็มลองเอาเข็มทิ่มลงไปดูลูกค้า นะฮะเห็นไหมครับน้ำจะเข้าไปอยู่ในนี้หมดเลย นะครับเห็นนะฮะถ้าเป็นพวกเกรดฟองน้ำนะครับลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อพรมนะครับลองถามคนขายก่อนว่าเป็นเกรดฟองน้ำหรือว่าเป็นเกรด XPE ถ้าเป็นตัวเกรด XPE เนี่ยลูกค้า นะครับถ้าเป็นเกรด XPE เนี่ย นะเทน้ำลงไปเหมือนกันครับ ผมจะเอาเข็มจิ้มนะครับลูกค้าจิ้มเหมือนกันครับทำเหมือนกันเลย นะฮะเดี๋ยวผมจะลองกดให้ลูกค้าดูเห็นไหมฮะ มันจะมีข้อแตกต่างนะครับ ค้าเห็นไหมครับ นะฮะนี่น้ำจะผุดขึ้นมาเลยแต่ในขณะที่ตัว XPE นะครับ เห็นนะฮะจะไม่มีน้ำผุดขึ้นมาเลย นะครับฉะนั้นเวลาคุณลูกค้าจะเลือกซื้อพรมหนังตัวนี้นะครับพรมหนัง 5D 9D เนี่ยผมอยากให้ลูกค้า ถามคนขายก่อนว่าเป็นเกรดฟองน้ำหรือว่าเป็นเกรด XPE เพราะว่าถ้าเป็นตัวเกรดฟองน้ำเนี่ยอย่าลืมว่าบ้านเราเนี่ยนะฮะ ยิ่งเข้าหน้าฝนเนี่ยเท้าเราเหยียบน้ำขึ้นมาเหยียบบนพรมแล้วน้ำไปอยู่ไหนครับน้ำก็ไปอยู่ที่พรมนะฮะแล้วมันก็จะซึมเข้าไป นะซึมเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ซึมเข้าไปในเนื้อหนังอย่างนี้เข้าไปในเนื้อพรมนะพอคราวนี้มันแห้งนะฮะมันก็จะเริ่มส่งกลิ่นเหม็น นะครับบางเจ้าบางท่านที่ผมเจอมานะครับถึงกับหนังบวมนะฮะแต่ถ้าเป็นพวกเกรด XPE เนี่ยคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเห็นไหมฮะ นะครับน้ำไม่มีซึมนะฮะเวลาทำความสะอาดแล้วก็เอาผ้า เช็ดได้เลยนะครับถ้าเป็นตัว XPE นะครับแต่ตัวนี้เช็ดเหมือนกันครับลูกค้า เห็นไหมฮะนะครับซึมลงไปข้างล่างเลย ถ้าเป็นเกรดฟองน้ำนะครับยังไงผมก็ยังแนะนำให้ใช้เป็นเกรด XPE 2 ชั้นนะครับลูกค้าขอบคุณมากครับ